วัสดีทุกคนไปเที่ยว อ่า สปปลาวนะคะ ในช่วง งานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ กำลังนั่งเรือไปนะคะทุกคน อันนี้เป็นเรือใหญ่นะคะ อันนี้เป็นวิวฝั่งฝั่งไทยนะคะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือกำลังจะข้าม โขงนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือลง ทางใต้นะคะ เพราะว่าต้องอ้อมหาดไปตอนนี้น้ำโขงแห้งตรงกลางจะเป็นหาดนะคะ ตรงกลางจะเป็นหาดเราต้องนั่งเรืออ้อมลงไปข้างล่าง ลงไปทางใต้นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศฝั่งไทยนะคะ ส่วนฝั่งนั้นจะเป็นบรรยากาศฝั่งสปปลาวนะคะจะเป็นเกาะ กลางแม่น้ำโขงนะคะ อ่าตอนนี้ก็มีเรือ อ่าให้บริการตลอดทั้งวันนะคะ ทางนั้น อ่าเรือลำนั้นเป็นเรือที่มาจากสปปลาวนะคะอ่าบริการรับส่งนักท่องเที่ยวนะคะที่ไปเที่ยวสปปลาวนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้จะพาไปเที่ยว สปปลาวนะคะในช่วงงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้สาวผู้ไทยกำลังนั่งเรือนะคะนั่งเรือจะข้ามฝั่งโขงไปสปปลาวนะคะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้แม่น้ำโขงเริ่มใสแล้วนะคะแต่ก่อนช่วงฤดูฝนในน้ำโขงจะขุ่นนะคะเป็นสีแดง ช่วงนี้น้ำโขงใสแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เรานั่งเรือลงมาสมควรนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทั้งแปดท่านค่ะ สวัสดีทั้งยี่สิบท่านนะคะวันนี้จะพาไปเที่ยวสปปลาวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟ้อนรำวงลาวกันค่ะ ยายเขาไปถูกฟังอยู่บ้านไหนนี่ เขาไปถูกฟังอยู่บ้านไหน อ๋อ ตอนนี้ลมอยู่กลางแม่น้ำโขงแรงมากนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็เย็นสบายดีนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ อ่าฝั่งที่เห็นอยู่นี้คือฝั่งไทยนะคะ อ่า ตรงนั้นจะเป็น อ่า เป็นช่วงบ้านน้ำก่ำนะคะ เป็นตรงอ่า ห้องเพิ่นอัน อ่าเขาห้องเพิ่นละ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะคะ ตอนนี้อยู่ ตรงกลางแม่น้ำโขงแล้วนะคะกำลังจะข้ามไปนะคะ เรือมุ่งหน้าไปทางฝั่งซ้ายแล้วนะคะ อ่ากำลังมุ่งหน้าไปทางฝั่งซ้ายนะคะ เหลือประมาณอีก สักประมาณหนึ่งหนึ่งกิโลค่ะก็จะถึงอ่าฝั่งซ้ายสปป.ลาวแล้วนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ทักทายสบายดีจ้า ตอนนี้สาวผู้ไทยจะไปเล่นฝั่งของค่ะพี่น้อง จะไปซ้ายจะไปเล่นฝั่งโขง จะไปหาพรลำวงนะจ้า เดินสามทางสปป.ลาวคือกันนะจ้า สวัสดีนะคะสบายดีคุณบุญทินนะจ้า อ่าตอนนี้เรืออ้อมขึ้นมาอ่าอ้อมอ้อมหาดนะคะ พี่น้องเพราะว่าเป็นหาดอยู่ตรงกลาง เรือก็ต้องอ้อม อ้อมหาดแล้วก็ย้อนขึ้นไปพุ่นค่ะ ย้อนขึ้นไปจะไม่ขึ้นฝั่งที่ตรงข้ามก็มา อำเภอท่าเนาะค่ะ สวัสดีทุก ท่านนะคะ สบายดีพี่น้องทางสปปลาวนะเด้อจ้า ที่เห็นขาวๆนั้นคือเกาะกลางแม่น้ำโขงค่ะพี่น้องน้ำโขงมันแห้งลงก็เลยมีเกาะโผล่ขึ้นมานะจ๊ะ บรรยากาศฝั่งนั้นจะฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งซ้ายแล้วนะคะ พี่น้องว่าเรือเราอ้อมเราอ้อมขึ้นมานะคะ เป็นครั้งที่สองที่ได้ข้ามฝั่งโขงนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวห้าเราไปเบิ่งว่าข้างหน้าจะมันจะม่วนจะสนุกจะคือทางไทยเฮาหรือบ่นะจ๊ะ อันที่เห็นขาวๆนี่ก็คือเกาะนะคะเกาะกลางแม่น้ำโขงนะจ๊ะ เกาะกลางแม่น้ำโขง มองไปเห็นไกลๆจะเป็นองค์พระธาตุพนมนะคะ จะเป็นองค์พระธาตุพนมนะคะ กราบสาธุค่ะ ที่เห็นไกลๆจะเป็นที่เห็นไกลๆจะเป็นองค์พระธาตุพนมนะคะ สวัสดีคุณยะคุณยุพาพรชมพูนุชนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวฝั่งสปปลาวค่ะ ถ่ายรูปวิวถ่ายรูปวิว วันนี้เป็นวันที่แปดของของงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะอ่าก็จะยังมีเรือบริการข้ามฝั่งโขงอยู่นะคะพี่น้องอ่าเป็นเป็นการเชื่อมสัมพันธ์นะคะพี่น้องทุกๆปีของงานนมัสการองค์พระธาตุพนมก็จะมีอ่าทางสปป.ลาวก็มีงานเหมือนกันนะคะก็จะเป็นงานบุญเดือนสามคือกันนะคะพี่น้องไทยลาวก็จะข้ามโขงไปเที่ยวไปอ่าไปมาหาสู่กันนะคะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะคะพี่น้องรู้สึกว่าจะอ้อมขึ้นมาไกลมากนะคะอ่าก็จะมีเรืออ่าให้บริการอยู่ตลอดนะคะพี่น้องตอนนี้ก็มีออกออกเรื่อยๆนะคะเรือจะออกเรื่อยๆคนเต็มคนเต็มก็ออกเรือได้เลยค่ะทางนั้นจะเป็นอ่าวิวทางสปป.ลาวนะคะสวยงามคือจะเก้านะคะพี่น้องเหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะอ่าสมัยสี่สิบปีให้หลังเนาะค่ะเดี๋ยวไปดูว่าฝั่งนู้นจะยังเหมือนอ่าประเทศไทยอยู่บ่คะนะคะอาจจะเสียงดังหน่อยเพราะตอนตอนนี้สาวผู้ไทยอยู่หลังหลังอยู่หางเรือเนาะค่ะมันก็จะใกล้เครื่องอ่าเครื่องยนต์หน่อยเนาะค่ะขออภัยด้วยนะคะที่มองเห็นนั่นก็คือองค์พระธาตุพนมนะคะสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะฝั่งนี้จะเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้แม่น้ำโขงเริ่มลดแล้วนะคะก็จะมองเห็นเกาะกลางแม่น้ำโขง วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน แดดเริ่มออกแล้วค่ะ อ่าตรง กลางแม่น้ำโขงก็จะมีลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ เป็นบรรยากาศดีนะคะ เย็นสบายนะคะ สวัสดีทั้งสี่สิบท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสปป.ลาวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปฟ้อนรำวงนะคะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ เรือนั่ง อ้อมขึ้นมาทางเหนือแล้วนะคะ อ้อมขึ้นมาทางเหนือใกล้จะถึงอ่ะ ทางใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะคะ สวัสดีคุณ โชติกาสวัสดิ์ประภานะคะ ขอบคุณที่แวะมาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวฝั่งสปป.ลาวนะคะ อ่า เป็นงานบุญเดือนสามเนาะจ้ะ บุญเดือนสามเหมือนกันกับงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะจ๊ะ เขาว่าถ่ายหน้าปก ถ่ายหน้าปก ถ่ายหน้าปก ก็เริ่มเลย เริ่มไลฟ์สดเลย เริ่มไลฟ์ ไปได้เลย ตอนนี้นั่งมาประมาณ น่าจะ น่าจะยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องอ้อมเรือลงไปอ้อมอ้อมเกาะนะคะ นั่งเรืออ้อมเกาะลงไปแล้วก็โค้งขึ้นมานะคะ โค้งขึ้นมาทางเหนือ โค้งเรือขึ้นมาที่จะเรา ที่เราจะข้ามตรงฝั่งอำเภอธาตุพนมนะคะ อ่าลำนี้ก็จะมีทั้งพี่น้องสปปลาวแล้วก็พี่น้องอ่าคนไทยนะคะอ่าพี่น้อง พี่น้องสปปลาวก็จะกลับซื้อของกลับไปนะคะ หลังจากที่เพื่อนมาเที่ยวงานนมัสการองค์พระธาตุพนมแล้วนะจ๊ะ ส่วนคนไทยก็จะไปเที่ยวฝั่งสปปลาวนะคะ อันนี้เป็นฝั่ง ฝั่งซ้ายเลยนะคะ พี่น้อง ฝั่งสปปลาวแล้วนะคะ ตรงตรง ตรงฝั่งริมฝั่งแล้วก็จะปลูกออกปลูกค่ะปลูกมันเผาปลูกมันแก้วนะคะ แต่ว่าพวกนี้มาทางเกาะฝั่งไทยนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นวิวเป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศทางสปปลาวนะคะ อ่าครั้งแรกที่นั่งเรือลำใหญ่นะคะ พี่น้องสาวผู้ไทยกะ อ่ายี่สิบปีก่อนก็เคยข้ามอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่านั่งเรือเล็กไปนะคะ อันนี้เป็นเรือใหญ่เป็นครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นอยู่นะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากนะคะคน บรรยากาศดีใกล้จะถึงแล้วนะคะ เห็นเรือจอดริมอ่าฝั่งแม่น้ำแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ เรือกำลังเทียบท่า กำลังจะเข้าจอดนะคะ อุ้ยฝั่งนี้ชันมากค่ะทุกคน นี่ได้ยินเสียงเสียงหมากอโหลแล้วนะคะพี่น้อง เสียงไม้เสียงเครื่องเสียงแล้วนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นบุญเดือนสามเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับงานนมัสการดวงพระธาตุพนมนะคะ
แล้วก็พี่น้องเดือนสามอำเภอ
ต่างๆเออพี่น้องเล่าส่วนหลายยังซื้อเครื่องหลาย
ถึงแล้วนะคะ ทุกคนถึงแล้วถึงฝั่งซ้ายแล้วนะคะ
ลืมเครื่องสอดเอาเข้าได้เรื่อยก่อนได้พี่น้องเด้อจะพลาดไปถึงกับแพ้
ตอนนี้ถึงแล้ว
พี่น้องเล่าวส่วนหลายอยากลืมเครื่องพี่น้องเครื่องส่วนหลายซื้อมา
อ่าขออนุญาตนะคะ ทุกคนตอนนี้มีเสียงเพลงแล้วค่ะอ่ามาถึงสปปลาวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นขึ้นขึ้นฝั่งนะคะ
เออระวังระวังเออ
อ่าขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้น่ะ
เออค่อยๆเด้อในไทย เบรกเนี่ยในไทยเหยียบเบรกเนี่ย
อ่าขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่าไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องมันแห้งพี่น้อง เออค่อยๆเข้ามา ใส่เลขถอยนะ
กี่นาทีก็ได้
ไอ้ที่เขาเบิ้ลเลขถอยจากบาทนึงกันยุบจึกเลย
ได้แต่ติดเสียงเพลงไลฟ์สดไม่ได้นะคะครู
โอเคนะคะ